มองมุมบวก
สีแดงหมายถึง สีขาวหมายถึง สีขาวหมายถึง สีน้ำเงินหมายถึง นะครับรวมแล้วเรียกว่าธงชาติ
คุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงคำว่าครูเป็นชื่อเรียกอาชีพหนึ่งที่มีหน้าที่มอบความรู้ให้กับนักเรียน และเมื่อเรามองให้ลึกลงไป ครูยังหมายถึงบุคคลที่สอนการดำเนินชีวิตที่ดีอีกด้วยครับ ดังเช่นหน่วยทหารรบพิเศษที่รู้จักกันในนามนักรบหมวกแดง ได้ผันตัวเองมาเป็นครูช่วยสอนให้ความรู้ในสถานศึกษา และหมู่บ้านรอบๆสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมความช่วยเหลือต่างๆ เพื่อเติมเต็มแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เกิดความรัก เกิดความเข้าใจ และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข จนเป็นที่เรียกขานกันว่า ครูหมวกแดงปันยิ้มนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองมุมบวก รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมุมมองใหม่ๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีการควบคุมดูแลที่แตกต่างไปจากพื้นที่อื่นๆซึ่งนอกจากจะมีทหารหลักแล้วยังมีหน่วยรบพิเศษที่มีชื่อว่าคุณครูหมวกแดงอยู่ในชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขที่จะเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาความเป็นอยู่และวัฒนธรรมเรามาทำความรู้จักกับคุณครูหมวกแดงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับท่ามกลางกระแสความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมา หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขซึ่งเป็นหน่วยสนับสนุนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้จัดแบ่งชุดปฏิบัติงานสร้างความเข้าใจในสถานศึกษาและชุมชน โดยมีชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์ หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขที่รู้จักกันในนามทหารหน่วยรบพิเศษ หรือนักรบหมวกแดงนั้น ได้เข้าไปมีบทบาทเสริมสร้างความเข้าใจ ควบคู่กับการสร้างความสงบสุข ความสามัคคีและสร้างรอยยิ้ม รวมถึงการสร้างการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ผ่านการทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ โดยการดำเนินงานต่างๆ นั้นจะทำให้เกิดความเชื่อมั่น และไว้ใจให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างดีครับ
กำลังในการปฏิบัติก็แบ่งออกเป็นหลักๆก็คือ2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนปฏิบัตินะครับเป็นหน่วยก็คือ ชุดควบคุมนะสันติสุขที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เราจะมีทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับอย่างเช่นชุดควบคุม 951 ก็จะรับผิดชอบในพื้นที่ของปัตตานีก็จะรับผิดชอบในโรงเรียนเป้าหมายที่กำหนดครับชุดควบคุม 953 ก็จะอยู่ในพื้นที่ของ ยะลาชุดควบคุมที่ 954 ก็อยู่ในควบคุมอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนอกจากนั้นเราก็จะมี ชุดควบคุม 955 ที่รับผิดชอบใน 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสนับสนุนก็คือชุดของทักษิณสัมพันธ์ ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่จะสนับสนุนในเรื่องของงานชุดควบคุม ชุดควบคุม 951 953 94 ตรงนี้ครับเข้าไปดำเนินงานครับก็จะมีสถานีวิทยุแล้วก็มี 7 ชุดทักษิณสัมพันธ์ที่เข้าไปสนับสนุนในแต่ละพื้นที่ตามห้วงเวลาครับเราเข้าไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์และก็สร้างความรู้สึกที่ดีนะครับ คำว่าสร้างความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีอันดับแรกก็คือเราต้องเข้าใจแล้วก็เราต้องรู้จักกันแล้วก็เข้ามาลักษณะของงานกิจกรรมร่วมกันนะดื่มน้ำชากาแฟตอนเช้าและขณะเดียวกันในส่วนของนักเรียนเช่นเดียวกันแล้วก็มีการดำเนินการเรื่องของการ รีคูหรือว่าการจัดตั้งของพวกสภานักเรียนที่จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างความเข้าใจให้กับเด็กในพื้นที่ครับว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการในเรื่องของการ พัฒนาด้านการศึกษาหรือว่าต้องการในเรื่องของทุนพวกนี้เราก็จะเป็นตัวหลักในเรื่องของการที่จะเอาข้อมูลต่างๆพวกนี้เข้ามาและขณะเดียวกันในส่วนของในหมู่บ้านนั้นนะครับเหมือนสันติสุขก็จะใช้เวทีของสภาตำบลก็เป็นนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าอยู่แล้ว ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะให้ทุกส่วนมีบทบาทเรื่องของการขับเคลื่อนงานต่างๆในพื้นที่ครับให้เป็นแนวทางเดียวกันมันก็ใช้ในส่วนของชุดสันติสุขนะครับที่อยู่ในพื้นที่เรามีทั้งหมด30 ชุดด้วยกันที่กระจายทั้ง 3 จังหวัดแล้วก็4อำเภอของสงขลาก็อยู่ในพื้นที่ ที่โรงเรียนหรือว่าหมู่บ้านเรารับผิดชอบอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไปดำเนินการ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณครูเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องครูหมวกแดงค่ะครูหมวกแดงมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ครับคือครูหมวกแดงเนี่ยก็คือทหารรบพิเศษครับการแต่งกายก็จะเป็น หมวกสีแดง
ค่ะ
และทีนี้บทบาทของเราก็คือไปสร้างความเข้าใจในสถานศึกษากับน้องๆนักเรียน รวมถึงไปสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนทำหน้าที่เหมือนครูครับแต่จะเป็นทหารที่ใส่หมวกสีแดง
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเขาจึงเรียกว่าครูหมวกแดง
อ๋อค่ะแล้วเรามีภารกิจอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับครูหมวกแดง
ภารกิจของครูหมวกแดงหลักๆ ก็จะเป็นภารกิจเรื่อง การเสริมสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องประชาชนกับหน่วยราชการในพื้นที่ โดยใช้กิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
หรือสื่อต่างๆ ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุที่เรามี
ค่ะ
หรือว่าสื่อออนไลน์ที่เรามี หรือแม้กระทั่งกิจกรรมเดินเท้าเข้าสู่ชุมชน
ค่ะ
พบปะผู้นำชุมชนคุยกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ครับ
ค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าในพื้นที่ไหนที่ต้องการความช่วยเหลือจากครูหมวกแดงคะ
เราเป็นหน่วยราชการก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสาร
ค่ะ
คนอยู่ในชุมชน
ค่ะ
ก็จะเอาปัญหาต่างๆมาให้เรา
ค่ะ
รับรู้เพื่อที่จะเราหาแนวทางแล้วก็เสนอไปยังผู้บังคับบัญชา เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นๆครับ
ค่ะ
เช่นอยู่ในหมู่บ้านนี้มีผู้ป่วยติดเตียงจำนวนประมาณกี่คนกี่คนก็ว่าไปแล้วต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ เช่นต้องการวีลแชร์หรือว่าต้องการเครื่องปัจจัยดำรงชีพ
ค่ะ
ตอนนี้ เราสามารถช่วยอะไรได้บ้าง เราก็จะดูของว่า
ค่ะ
สิ่งที่เรามีอะไรบ้าง อย่างของเราที่มีอยู่ประจำก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ
หรือว่าเครื่องนุ่งห่มต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องดำรงชีพต่างๆครับ
ค่ะ
อาหารแห้งกระป๋องปลากระป๋องพวกนี้เราก็จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เบื้องต้น
ค่ะ
และที่สำคัญเราลงพื้นที่ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคมจ.ในพื้นที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
กลุ่มโฆษกชาวบ้าน กลุ่มมวลชนจิตอาสาก็ไปเก็บ ลงพื้นที่เก็บข้อมูล แล้วก็ นำเสนอส่งไปยังผู้บังคับบัญชาหน่วยเหนือ เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่างๆครับ
ค่ะ
ทุกๆ ครั้งที่ครูหมวกแดงได้รับภารกิจ สิ่งแรกที่ทีมงานครูหมวกแดงจะต้องทำก็คือ การศึกษากลุ่มเป้าหมาย ซึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่มีอัตลักษณ์พิเศษที่มีความแตกต่างกัน ทั้งเพศ วัย และความเชื่อทางศาสนา เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพื่อสำรวจความต้องการของชุมชนก่อน เพื่อนำข้อมูลมาวางแผนการปฏิบัติในการจัดกิจกรรม และคิดวางแผนหาวิธีในการใช้สื่อ เพื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการจัดหาวัสดุอุปกรณ์สิ่งของต่างๆ ที่จะมาเติมเต็มความต้องการของเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ นั่นเองครับ
แบบนี้ค่ะเรามีวิธีสื่อสารกับชาวบ้านอย่างไรบ้างคะให้เขาเข้าใจถึงภารกิจของเรา
การสื่อสารกับชาวบ้าน โดยส่วนมากนะครับ เราจะลงพื้นที่คุยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ร่วมกิจกรรมทางสังคมกับชาวบ้าน
ค่ะ
เพื่อให้ ชาวบ้านเกิดความไว้วางใจแล้วก็ ลดความหวาดระแวงที่มีต่อกัน
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมา ก็ชาวบ้านก็จะอยู่ส่วนหนึ่งแล้วส่วนราชการก็จะอยู่ส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ส่วนราชการก็พยายามที่จะเข้ามาลงในพื้นที่เพื่อที่จะ
ค่ะ
พูดคุยกับชาวบ้านให้มากขึ้น เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารสองทางให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ ชุดภารกิจครูหมวกแดงเนี่ยค่ะมีหน่วยงานอื่นอีกไหมคะที่มาช่วยสนับสนุนในการทำกิจกรรมแบบนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นการบูรณาร่วมกันทั้งหมดในพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนเองหรือภาคส่วนราชการ ภาคประชาชนก็จะเป็น มวลชนจิตอาสาในพื้นที่กลุ่มโฆษกชาวบ้าน หรือว่ากลุ่มผู้ที่ มีเงินมีทุนแล้วพร้อมที่จะ สละทรัพย์สินส่วนนั้น
ค่ะ
มาช่วยพี่น้องประชาชนคนยากจน เราก็จะเป็นส่วนกลาง นอกจากนี้ก็มีส่วนราชการด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการท้องถิ่นอบต.หรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ที่จะ พาเราเข้าพื้นที่และที่สำคัญครับ ในพื้นที่ก็จะมีทหารพรานที่ดูแลความปลอดภัยของคนในชุมชน แล้วก็อำนวยความสะดวกของให้แก่เราในการเข้าพื้นที่ครับ
ค่ะ ภารกิจของครูหมวกแดงดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ในส่วนภารกิจของครูหมวกแดงในหน่วยที่ผมสังกัดอยู่นะครับ ก็จะดูแลเรื่องสถานีวิทยุ ซึ่งเรามีสถานีวิทยุทักษิณสัมพันธ์ทั้ง 10 สถานีทั่ว 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา
ค่ะ
ซึ่งจะสามารถลิงก์แล้วก็ออนไลน์ครอบคลุมทั้ง 3 จังหวัดแล้วก็ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาได้อย่างทั่วถึง ในการกระจายข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไปยังพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เราก็มี ชุดที่ทำงานในพื้นที่ที่ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยการลงพื้นที่รับทราบปัญหาแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนต่างๆ
ค่ะแล้วอย่างวันนี้ค่ะเรามีภารกิจแล้วก็กิจกรรมอะไรบ้างคะคุณครู
ครับวันนี้ก็เป็นภารกิจที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เป็นการรวมมวลชนของคนในชุมชนที่จะทำกิจกรรม ก็จะเป็นการทำข้าวหลามแล้วก็การทำข้าวเหนียว
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่สำคัญสำคัญ เรียกว่าเป็นวันสำคัญทางวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าทางศาสนาของชุมชน
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบก็คงจะเป็นประมาณว่าวันรวมญาติของภาคกลางครับ หรือว่าวันสงกรานต์ของคนไทยที่นับถือกัน
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมและภารกิจของครูหมวกแดงในวันนี้กันเลยค่ะ ก็ภารกิจมีทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณครู
ภารกิจมีทุกวันครับ ก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างแค่นั้นเอง ช่วงไหนที่คมจ.หรือว่าโฆษกชาวบ้านติดต่อมาว่ามีเคสที่เราจะต้องลงไปดูแล
อืม ค่ะ
เราก็จะได้ลงทีหน่อยครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าช่วงไหนที่มีกิจกรรมทางสังคม เราก็จะได้ลงพื้นที่ก่อน แล้วก็มานัดหมายกันว่ามีงานอะไร แล้วก็มาดูว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่ในคลัง
ค่ะ
เราจะสามารถเอาอะไรมา
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกับทางชุมชนได้บ้าง
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่ชาวบ้านและคุณครูหมวกแดงได้จัดกิจกรรมร่วมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ กิจกรรมที่เรากำลังเห็นอยู่นั้นเป็นความร่วมมือระหว่างชาวบ้านในพื้นที่ตะโละมีแยตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา ผู้นำชุมชนครูหมวกแดงและชุดทหารพรานในพื้นที่ ร่วมกันทำกิจกรรมกวนข้าวเหนียวกวน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพี่ๆทหารนั้นเขาช่วยชาวบ้านยกข้าวเหนียวเพื่อนำไปหุง จากนั้นก็ได้ร่วมกันกวนข้าวเหนียว ซึ่งการกวนข้าวเหนียวแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือ ความสามัคคีของคนในชุมชน และเป็นวัฒนธรรมอันดีงามที่ชาวภาคใต้ได้ร่วมกันอนุรักษ์และดำรงรักษาไว้จนถึงปัจจุบันครับ
อ่า
มันก็เป็นกิจกรรมแบบ สร้างความเป็นส่วนร่วมเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันของคนในสังคม จาโปตายแง อ๋อค่ะ
ข้าวเหนียวนี่ก็เป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ของคนในชุมชนนะครับ มันเปรียบเสมือนว่าข้าวเหนียวมันจะมาหล่อรวมกันแล้วก็ เกาะกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่น
ค่ะ
ก็เหมือนคนในชุมชนของเราที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ ก็จะใช้ความรักความสามัคคีและการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนเพื่อให้กิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีชุมชนแจ้งกับคนในชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็จะเรี่ยไรเงินกันมาเพื่อที่จะรวบรวมมีบ้างมากบ้างน้อยบ้างส่วนราชการช่วยเหลือบ้าง เพื่อที่จะให้ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์เพื่อมาทำกิจกรรมต่างๆที่
ค่ะ
ตรงตามจุดประสงค์ที่ทำครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ นอกจากการกวนข้าวเหนียวแล้ว ชาวบ้านและครูหมวกแดงยังร่วมกันทำข้าวหลามจากกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งเป็นข้าวหลามที่หาได้ในเฉพาะจังหวัดยะลาเท่านั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการทำกิจกรรมเหล่านี้ ก็จะนำไปใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนาอิสลาม ซึ่งเราจะเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุก ความใส่ใจ และความร่วมมือของทุกภาคส่วน รวมถึงเห็นรอยยิ้มของทุกคนที่ได้มาร่วมกันทำขนมในวันนี้ครับ
ค่ะ
การทำข้าวหลามมันก็เหมือนหลักการการหุงข้าวของคนสมัยก่อนที่อยู่ป่าหรือว่าคนสมัยโบราณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้กระบอกข้าวหลามในการหุงข้าวแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเราหุงข้าวกินเราจะใช้ข้าวเจ้าแต่การทำข้าวหลามเราจะใช้ข้าวเหนียวแค่นั้นเองการทำข้าวหลามก็จะใช้น้ำเฉพาะคือน้ำกะทิที่ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยบางที่อาจจะแต่งกลิ่นโดยใช้ใบเตยเข้าไปร่วมด้วยเพื่อให้มีกลิ่นน่ารับประทานขึ้นข้าวหลามนี่เรียกว่าเป็นของกินที่คู่กับบรรพบุรุษมาแต่ละชุมชนของไทยมาแล้วนะครับ
ค่ะ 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 อยากเห็นข้างในแล้วค่ะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
ก็จะประมาณ
<laughs> เรารู้ได้ไงคะว่ามันจะสุกอะคะ
มันจะแห้งแล้วก็เปิดดูมันจะมีกลิ่นหอม
น้ำจะแห้งแล้วเปิดดูแล้วมีกลิ่นหอมมันจะหอมิ่
กล นหอมขึ้นมา
หอมหอมแบบ หอมกลิ่นของใบไม้ด้วย
ครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นผลสุกออกมา
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นเหมือนกะทิ
ครับ ใช่ครับแต่มันก็ยังเหนียวแล้วมันก็ยังแฉะอยู่แต่ถ้าเราทิ้งไว้ข้ามวันมันก็จะเริ่มแข็งตัว
นี่คือสุกแล้ว มีผ้าไหมคะ หนูขอผ้า อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากๆเลยค่ะว่า มันสุกแล้วมันหน้าตาเป็นยังไง นี่
ครับแม่
มันเป็นกะทิด้านในนะ
อีกหนึ่งภารกิจของครูหมวกแดงก็คือการช่วยเหลือประชาชน และเยาวชนที่มีความเดือดร้อน ร่วมกับทหารพรานชาวบ้าน ได้นำสิ่งของไปมอบให้กับเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เด็กยากจนและเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ตำบลตะโละมีแยตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยเหลือประชาชนกลุ่มนี้ ให้มีพลังกายและพลังใจ ในการต่อสู้กับการใช้ชีวิตในสังคมต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับกิจกรรมและภารกิจของคุณครูหมวกแดงที่ได้พาไปชมกันในวันนี้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกวนข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กิจกรรมเผาข้าวหลามแล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือการที่เรานำถุงปันสุข
แล้วก็กิจกรรมสุดท้าย ค่ะ
ไปแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้าในชุมชนของเราครับ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นสิ่งดีๆแล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะที่เราตั้งใจอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมภารกิจมากมายที่เราทำก็วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับนี่เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของการปฏิบัติงานของครูหมวกแดงเท่านั้นครับ ภารกิจของเรายังมีอีกมากมายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็รวมถึงการทำความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์อันดีกับระหว่างชุมชนกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูหมวกแดงมากเลยนะคะที่มา
ครับยินดีครับ
ให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของชาวบ้านที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้กันเลยค่ะ
บ่อยค่ะ เวลามีงานก็จะทำบ่อย จะทำทุกครั้งเลยค่ะ งาน มัสยิดงาน เวลามีประชุมไว้รับแขกค่ะทำเยอะค่ะ ชาวบ้านทหารกลุ่มสตรีกลุ่ม จิตอาสาแบบนี้ค่ะ ผู้ใหญ่กำนันเขามาช่วยกันค่ะ ก็สามัคคีกันทุกคนจะได้ออกมาช่วยกันค่ะ ดีใจค่ะดีค่ะ เพราะว่าช่วยร่วมแรงร่วมใจกันทำคนละนิดคนละหน่อย
ปกติแล้วสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มองในศาสนาอิสลามก็ว่าเป็น หัวรุนแรงก็เป็นอะไรทุกอย่างครับ แต่มีกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีพระก็มาด้วยมีไทยพุทธแล้วก็มารวมกิจกรรม ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ กิจกรรมแบบนี้ก็เกิดประโยชน์ก็หนึ่งก็ มี คนรุ่นน้องรุ่นลูกหลานเรา ได้มีความรู้เรื่องทำข้าวหลามแล้วก็เรื่องทำข้าวเหนียวแบบโบราณนะครับมีความรู้ ครับก็ประโยชน์ก็สองก็มีส่วนร่วมกับ ระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านก็จะมีมันตำบลกาลอไม่ใช่ตำบลกาลออย่างเดียวเป็นตำบลยะตะก็มีตำบลบึงมังก็มีแล้วก็มีตำบลกายบเกาะก็มีครับ ปกติแล้วที่จากกิจกรรมของมัสยิด ที่นี่ก็ปกติแล้วมีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมก็มารวมกิจกรรม ทุกงานเลยทุกงานเลย ได้โดยเฉพาะก็ทหารอยู่ในพื้นที่ก็มารวมกิจกรรมด้วยเพราะว่าจะทำกิจกรรมพาหุวัฒนธรรมครับดีโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีได้มีส่วนร่วมของไทยพุทธกับไทยมุสลิมครับมี
ทุกภารกิจของครูหมวกแดงจะทำให้เราได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆ ครั้งครับ สิ่งที่ครูหมวกแดงได้ทำไป เสมือนเป็นไอดอลของน้องๆ ซึ่งทีมงานครูหมวกแดงได้มุ่งมั่นลงมือทำเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ส่งมาจากใจถึงใจ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความรัก ความเข้าใจ และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวของคุณครูหมวกแดงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชุมชนการช่วยเหลือด้านการศึกษาและการทำกิจกรรมต่างๆกับประชาชนในพื้นที่ซึ่งจะช่วยลดช่องว่างระหว่างภาครัฐและประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รายการมองมุมบวกได้นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการมองมุมบวกได้ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 8:55 น.สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มองมุมบวก